สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้งานเครื่องผลิตแบบพกพานะครับ Kingon รุ่น P ทู S โฟร์ นะครับ หรือว่ารุ่น Easy Go นะครับ การใช้งานเครื่องนะครับ ก็ให้กดปุ่มเปิดเครื่องที่ตรงนี้ได้เลย เมื่อเครื่องทำงานแล้วนะครับ จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นตัวแสดงแรงดันลมนะครับ ตัวรุ่น Easy Go นะครับ จะปรับได้สูงสุดถึงสี่ระดับนะครับ ตั้งแต่หนึ่งถึงสี่นะครับ สามารถกดปรับได้ที่ตรงปุ่มนี้เลย นะครับ ปุ่มถัดไปนะครับ จะเป็นปุ่มปิดเสียงแจ้งเตือน เปิดเสียงแจ้งเตือนนะครับ ที่หน้าจอนะครับ ตรงนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ จะแสดงขีดแบตเตอรี่แล้วก็เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แสดงว่าอยู่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวเลขด้านล่างนะครับ จะเป็นระยะเวลาโดยประมาณที่สามารถใช้งานแบตเตอรี่ได้นะครับ ด้านล่างตัวนี้นะครับ จะเป็นระยะเวลาเรียลไทม์การใช้งานเครื่องนะครับ ด้านบนนะครับ จะเป็นไฟแสดงสถานะการจ่ายออกซิเจนนะครับ ไฟ alarm แจ้งเตือนนะครับ อย่างเช่นถ้าเราไม่มีสาย cannula นะครับ ก็จะขึ้นแจ้งเตือนตรงนี้ นะครับ ต่อมาจะเป็นไฟแจ้งเตือนเครื่องนะครับ จะเป็นถ้าเกิดไฟขึ้นตรงนี้ก็แนะนำว่าให้ติดต่อ service ได้เลยนะครับ ช่องตรงนี้นะครับ จะเป็นช่องเสียบสาย cannula นะครับ ก็ต่อตรงเข้าที่ตัวเครื่องได้เลย ต่อมานะครับ จะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ก็ให้ปิดเครื่องก่อนนะครับ แบตเตอรี่จะอยู่ที่ด้านล่างเครื่องนะครับ เวลาถอดนะครับ กดที่ปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็สไลด์ตัวแบตออกมาได้เลย หน้าตาแบตเตอรี่จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวแบตเตอรี่ก้อนนี้นะครับ จะเป็นประเภทซิงเกิลแบตนะครับ จะสามารถใช้งานได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สองชั่วโมงครึ่ง ในกรณีที่เราปรับ แรงดันลมอยู่ที่หนึ่งนะครับ แบตเตอรี่สามารถเช็คสถานะผ่านตัวก้อนได้นะครับ โดยการกดที่ปุ่มนี้นะครับ จะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ขึ้นมาให้อยู่ที่ไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมานะครับ ใต้เครื่องจะเป็นไส้กรองนะครับ ไส้กรองตรงนี้นะครับ ก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนทุกๆ สามถึงห้า เดือนนะครับ หรือว่าเรา ต้องใช้งานออกข้างนอกบ่อยๆ ก็แนะนำว่าเช็คเดือนละครั้งก็ได้ว่ามีฝุ่นเยอะหรือเปล่าหรือเป็นสียังนะครับ ถ้าเปลี่ยนแล้วก็ ให้เปลี่ยนตัวไส้กรองใหม่ได้เลย ต่อมาจะเป็นอุปกรณ์ภายในชุดนะครับ ชิ้นแรกนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแบตเตอรี่ประเภท double แบตนะครับ แบตก็จะใหญ่ขึ้นมานะครับ ระยะการใช้งานก็สูงสุดอยู่ที่ประมาณเกือบ ห้า ชั่วโมงนะครับ สามารถเช็คสถานะแบตผ่านตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้แบตเต็มร้อยนะครับ ต่อมาจะเป็นแท่นชาร์จนะครับ หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ ก็เวลาชาร์จ ให้นำแบตเตอรี่นะครับ ด้านนี้คว่ำลงนะครับ แล้วก็สไลด์เข้ากับตัวแท่นชาร์จได้เลย นะครับ เมื่อเสียบเข้าแล้วนะครับ ให้ต่อตัวอะแดปเตอร์นะครับ เข้าที่รูนี้นะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กไฟบ้านหรือว่าไฟรถตามปกตินะครับ เมื่อชาร์จนะครับ ตรงนี้จะแสดงสถานะเป็นไฟขึ้นมานะครับ แสดงว่าเราชาร์จนะครับ การถอดนะครับ ก็ให้ดันตัวสีส้มเข้าไปนะครับ แล้วก็สไลด์ตัวแบตออกมาได้เลย นี่นะครับ ต่อมานี้จะเป็นตัวไส้กรองนะครับอะไหล่สำรองที่มีให้ในชุดนะครับ จะมี ห้า ชิ้น การสไลด์เก็บแบตนะครับ ก็ให้ตัวแบตคว่ำลงนี้นะครับหงายขึ้น ก็สอดเข้าไปที่ใต้เครื่องนะครับ แล้วก็ดันเข้าไปได้เลย ต่อไปนะครับจะเป็นตัวอะแดปเตอร์นะครับ ใช้กับไฟบ้านนะครับ ต่อไปจะเป็นอะแดปเตอร์ที่ใช้สำหรับบนรถยนต์นะครับ เสียบตรงที่จุดบุหรี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวกระเป๋านะครับสำหรับใส่เครื่องผลิตแบบพกพานะครับ ด้านล่างนะก็จะเป็นตัวที่เก็บแบตเตอรี่หรือว่าแท่นชาร์จได้นะครับ ด้านหลังกระเป๋านะครับจะมีรูสำหรับตัวเครื่องผลิตนะครับ ที่เวลาเราใช้ในรถนะครับ จะมีช่องเสียบ ก็หันด้านนี้ออกตรงช่องที่มีรูได้เลยด้านหน้าก็จะมีตัวล็อกให้นะครับ นี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องเสียบสายแคนูล่านะครับ ต่อกับข้างนอกกระเป๋าแบบนี้ได้เลย ด้านหลังเวลาเราใช้ไฟไฟรถหรือว่าไฟบ้านนะครับ ก็เสียบที่รูด้านหลังได้เลย จะมีรูให้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ